สวัสดีครับคุณฌอน
สวัสดีครับ
ตอนนี้คุณฌอนกำลังจะทำอะไรครับ
แต่งตัวฉุยฉายค่ะ
เตรียมซ้อมใหญ่นะโอเค
ใช่
จัดไป ครั้งแรกลงแป้งเลยนะครับ
ใช่ลงแป้งเลย
เราลงไอ้ครีมสำหรับ
เด็ก
หน้าเด็กไปแล้ว
ใช่
หน้าเนียนหรือยังครับ
หน้าเนียนแล้วเราก็จะใส่ ที่เขียนคิ้วค่ะ
คิ้ว โอ เค อ่ะ เป็นไงข้างนี้
มันไม่เท่ากับข้างนี้
กำลังทำ ใช่นะ เงยหน้าขึ้นสิครับ ต่อไปเป็นตานะครับ เอาแบบมีสีทองเหรอครับ
ใช่
ใช้สีทองเหรอ
สีทองข้างล่าง
จ้ะ มันใช่ไหม อือฮึ สีนี้มันเข้มไปนะ หันหน้าไป
แก้มสีชมพูไม่ใช่สี
ได้
ต่อไปข้างนี้
เป็นไงมั่ง
สวยมากเลย
อืม กรีดตานิดนึง อ่ะ
ไม่กรีดข้างล่างแบบนี้ด้วยแต่ไม่ต้องกรีดตรงนี้นะ
อ่าฮะ
หมายถึงว่าตรงนี้
เราจะต้องทำเฉพาะตาบนเพราะว่าคุณฌอนจะเป็นคนน้ำตาท่อน้ำตาตัน แล้วน้ำตาก็จะไหลออกมาแล้วก็เยิ้มได้สีแดงดำอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลี่ยงกรีดเฉพาะตาบน เป็นไงบ้าง โอเคนะ
โอเคต่อไปปากนะคะ
สีชมพูนะ
ใช่
โอเค อ้าปาก อ้า อ้า เป็นไงเริ่มแล้ว อ่ะอ้าอ้าอ้า อ้าไว้ ปากแห้งนิดนึงนะเราต้องทาลิปมันไว้ตอนกลางคืนนะ ปากจะไม่แห้งตอนนี้คุณฌอนไม่สบายปากก็เลยแห้งนะ โอเคไหม โอเค
โอเค
ได้นะ เงยหน้าขึ้นนิดนึงหน่อยครับ ยิ้มหวาน ตามนี้นะ
แบบนี้
โอเค
เขาฝันปะเนี่ย
ไม่จ้า